สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .4 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเด็กๆชั้นป .4 ทุกๆคนนะคะ เข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับครูฟิตเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของสัปดาห์แล้วเนาะที่เราเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ก็วันนี้ครูฟิตจะสอนเรื่องอะไรนั้น ไปดูกันเลย
สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูฟิตจะมาสอนเรื่องคำกริยานะคะคำนี้อ่านว่าคำกริยานะคะ ไม่ได้อ่านว่ากิริยาเนาะถ้าเป็นชนิดของคำเนี่ยเราจะอ่านว่าคำกริยา แต่ถ้าเกี่ยวกับมารยาทหรือว่าพฤติกรรมเนี่ยเราจะอ่านว่ากิริยา แต่คำนี้ที่คุณครูฟิตจะมาสอนวันนี้นั้นอ่านว่าคำกริยาทีนี้คำถามง่ายๆเลยคำกริยาหมายถึงอะไร หนูเนี่ยเคย เขียนประโยคนะมาตั้งแต่ป .1 ใช่ไหมคะ ว่าในหนึ่งประโยคเนี่ยเราจะต้องมีประธานบวกกริยา แล้วก็บวกกรรม ทีนี้คำกริยาที่คุณครูฟิตกำลังจะสอนก็คือคำกริยาที่อยู่ตรงกลางของประโยคนั่นแหละ ดังนั้น คำกริยาหมายถึงอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ คำกริยานะคะคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการการกระทำของประธานในประโยค ในหนึ่งประโยคเนี่ยมีอะไร มีประธาน เดี๋ยวครูฟิตเขียนก่อน มีประธานเราแทนด้วยปอปลานะคะ บวกอะไร บวกกริยา นะ แล้วก็ บวกกริยา แล้วก็บวก กรรมใช่ไหมคะ บวกกรรม ไปเขียน บวกกรรมทีนี้ คำกริยาก็คือให้เราดูตรงนี้ คำกริยาที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ เป็นคำที่แสดงอาการ เขาบอกว่าเป็นคำที่แสดงอาการหรือการกระทำของประธานใช่ไหม ซึ่งประธานอยู่ตรงนี้คำกริยาเนี่ยจะช่วยบอกว่าประธานเนี่ยกำลังทำอะไร อย่างเช่น เดี๋ยวดูตัวอย่าง ข้อหนึ่งแมวเดิน ข้อนี้ มีอะไรเป็นประธานคะ อะไรเป็นประธานเอ่ย แมวใช่ไหมแมวเป็นประธาน ทีนี้คำกริยาก็คือคำว่าเดิน ดังนั้นในประโยคนี้เนี่ยเรารู้ไหมว่าแมวกำลังทำอะไร แมวกำลังเดินนั่นเองใช่ไหม ดังนั้นหน้าที่ของคำกริยาก็คือคำแสดงอาการหรือว่าการกระทำของประธาน ประธานก็คือแมว มันช่วยบอกว่าแมวเนี่ยกำลังทำอะไร ข้อนี้แมวกำลังทำอะไรคะ แมวกำลังเดินใช่หรือไม่ ต่อไปดูตัวอย่างข้อ 2 น้องวิ่ง ข้อนี้ใครเป็นประธานคะ น้องใช่ไหม น้องเป็นประธาน ทีนี้คำกริยาก็คือ อะไรเอ่ย ตอบดังๆ ก็คืออะไรคะ ก็คือคำว่าวิ่งนั่นเอง ข้อนี้ก็คือ ข้อนี้ก็คือเราได้รู้ว่าน้องซึ่งเป็นประธานเนี่ยกำลังทำอะไร กำลังวิ่งอยู่นั่นเองค่ะ ไม่ยากนะคะ เด็กๆรู้ความหมายของคำกริยาแล้วว่ากริยานั้นทำหน้าที่อะไร ทีนี้เราจะต้องรู้ชนิดของคำกริยากันนะคะ คำกริยาเนี่ยมีทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ แต่ที่นักเรียนป.4 เราต้องรู้นั้นมีแค่ 2 ชนิดเท่านั้นง่ายๆ ก็คือสกรรมกริยากับอกรรมกริยานะคะ เดี๋ยวสกรรมกริยากับอกรรมกริยาเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เรามาดูชนิดที่1นะคะ ก็คือสกรรมกริยา สกรรมกริยาคืออะไร สกรรมกริยาก็คือกริยาที่จะต้องมีกรรมมารองรับเสมอนะคะ มันจะอยู่โดดๆไม่ได้ ถ้ามันอยู่โดดๆเนี่ยมันจะมีใจความไม่สมบูรณ์ เอาเป็นยังไงอ่ะเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างข้อที่1แม่ค้าขายผลไม้ ในประโยคนี้เนี่ยอะไรเป็นประธานคะลูก แม่ค้าใช่ไหม แม่ค้าเป็นประธาน อะไรเป็นกริยา คำกริยาก็คือคำว่าขาย คำว่าขายตรงนี้เป็นคำกริยาที่บ่งบอกว่าแม่ค้ากำลังทำอะไรคะ แม่ค้ากำลังขายอยู่ ขายอะไรล่ะ ขายผลไม้ ซึ่งผลไม้ตรงนี้เป็นกรรมนั่นเองนะคะ ซึ่งสกรรมกริยาก็คือกริยาที่จะต้องมีกรรม กรรมก็คือคำว่าผลไม้ มารองรับกริยาคือคำว่าขาย เข้าใจไหมคะ ถ้าเราพูดคำกริยาคำว่าขายเราจะต้องบอกด้วยว่ามันขายอะไร ดังนั้นคำว่าขายนี่แหละคือสกรรมกริยา เข้าใจไหมคะ ทีนี้มาดูข้อ2 น้องตัดกระดาษ ข้อนี้ประธานคืออะไรคะ ประธานก็คือคำว่าน้องใช่ไหม น้องเป็นประธาน ทีนี้ คำกริยาในประโยคนี้ก็คือคำว่าตัดใช่ไหม กรรมก็คือคำว่ากระดาษ ซึ่งกระดาษเนี่ยมารองรับกริยา ที่กริยาก็คือตัด แล้วกริยาบ่งบอกการกระทำของประธาน ในข้อนี้ประธานคือน้อง บ่งบอกว่าน้องกำลังทำอะไรคะ น้องกำลังตัด ตัดอะไรล่ะ ตัดกระดาษอยู่ไงคะ ถ้าเราพูดว่าน้องตัด เรารู้ไหมว่าน้องตัดอะไร ไม่รู้ใช่ไหม ใจความไม่สมบูรณ์ ดังนั้นหลังคำว่าตัดเนี่ย หลังกริยาคำว่าตัด จะต้องมีกรรมมารองรับเสมอ ตัดอะไร ตัดกระดาษ ตัดต้นไม้ ตัดหญ้า ตัดอะไรพูดไปเลยค่ะ แต่ว่าจะต้องมีกรรมตามหลังเสมอ ดังนั้นคำว่าขายและคำว่าตัดนี่แหละเราเรียกว่าสกรรมกริยาหรือกริยาที่จะต้องมีกรรมตามหลังเสมอนั่นเองค่ะชนิดที่2นะคะก็คืออกรรมกริยานะคะอกรรมกริยาก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองค่ะกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับเป็นยังไงก็คือมันจะมีใจความสมบูรณ์อยู่ในตัวแล้วอย่างเช่นตัวอย่างนะคะฝนตก ฝนตกเด็กหัวเราะเราพูดแค่นี้เข้าใจไหมถ้าครูพูดว่าฝนตกหนูเข้าใจไหมว่าฝนมันกำลังตกอยู่เนาะเด็กหัวเราะก็เข้าใจแล้วว่าเด็กกำลังหัวเราะอยู่ใช่ไหมคะดังนั้นในข้อนี้เนี่ย ฝนเป็นประธานใช่ไหมเอ่ยแล้วคำว่าตกเป็นกริยานั่นเองค่ะดังนั้น คำกริยาคำว่าตกตรงนี้กำลังบ่งบอกว่าฝนก็คือคนที่เป็น ตัวที่เป็นประธานก็คือฝนกำลังตกอยู่ส่วนข้อ2ก็คือ ประธานก็คือคำว่าเด็ก เด็กกำลังหัวเราะอยู่ทีนี้ ข้างหลังเนี่ยมันจะต้องมีกรรมอีกไหมคะ ถ้าไม่มีกรรมนี่เราเข้าใจไหมคะเข้าใจแล้วเนาะไม่ต้องมีกรรมมารองรับแล้วว่าฝนตกฝนตกก็ฝนตกก็เข้าใจแล้วว่าฝนตกใช่ไหมไม่ต้องมีกรรมมารองรับเด็กหัวเราะก็เข้าใจแล้วว่าหัวเราะส่วนถ้าเราพูดว่าฝนตกหนักคำว่าหนักตรงนี้เนี่ยคำว่าหนักใช่ไหมฝนตกหนัก ฝนตกหนัก คำว่าหนักตรงนี้เนี่ยไม่ใช่กรรมนะคะไม่ได้เป็นกรรมนะไม่ได้แปลว่าถ้ามีคำอะไรตามหลังคำว่าตกเนี่ยแปลว่าตรงนี้เป็นกรรมไม่ใช่เนาะคำว่าหนักตรงนี้เนี่ยเป็นคำวิเศษซึ่งคำวิเศษนั้นเดี๋ยวคุณครูจะสอนในบทถัดไปว่ามันทำหน้าที่อะไรมีความหมายยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในบทต่อไปเนาะวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ทีนี้ก็มาทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะก็คือ ใช้แบบฝึกหัดเล่มเดิมของเรานะคะก็คือเล่มนี้เล่มที่เป็นแม่ไก่แบบนี้นะคะเด็กๆหยิบขึ้นมาเลยแล้วก็เราใช้เล่มนี้เล่มเดียวเนาะวันนี้นะคะเราใช้เล่มนี้เล่มเดียวเนาะ เปิดไปที่หน้า เท่าไหร่เรื่องคำกริยาหน้า60นะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า60เปิดไปที่หน้า60ก็จะเจอกับ เรื่องของคำกริยาสื่ออาการนะคะทีนี้ ฟื้นฟูความรู้ลองทำดูสักนิดตรงนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านคำกริยาในกรอบแล้วเลือกมาเขียนให้ตรงกับภาพ ในกรอบเนี้ยในกรอบตรงนี้ก็คือจะมีคำกริยาทั้งหมดเลยคำที่หนึ่งอ่านว่ายิงปืน ล้างมือตกใจร้องเพลงขี่ม้าคำรามยกของหกล้มทีนี้ข้อนี้ไม่ยากนะคะเหมือนเดิมเขา แยกมาแล้วว่า คำกริยาที่เป็นอกรรมกริยาเนี่ยมีอะไรบ้าง เขามีภาพมาให้ง่ายๆ เราก็เอาภาพมาเติม แล้วเราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ อย่างเช่นนี่ภาพอะไรเอ่ยนี่ ภาพสิงโต สิงโต อ๋อ เขาให้ภาพประธานมาเนาะ ภาพสิงโต สิงโตกำลังทำอะไร สิงโตกำลัง คำราม เราก็เอาคำว่าคำรามตรงนี้มาใส่ตรงนี้ ทีนี้ภาพที่สองให้ดูว่าประธานเขาเนี่ยในรูปเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ เพราะว่าคำกริยาเนี่ยมันบ่งบอกว่าประธานกำลังทำอะไร ดังนั้นรูปมันจะต้องมาคู่กับประธานไงว่าประธานกำลังทำอะไรอยู่ อย่างข้อหนึ่งประธานก็คือสิงโต สิงโตกำลังทำอะไร สิงโตกำลังคำรามอยู่ อกรรมกริยาก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรม คำรามก็คือเราเข้าใจแล้วว่าสิงโตกำลังคำรามไม่ต้องมีกรรมมารองรับแล้วถูกไหม ส่วนอันนี้ก็สกรรมกริยา สกรรมกริยาก็คือ กริยาที่จะต้องมีกรรมใช่ไหมกริยาที่จะต้องมีกรรมก็มีอะไรล่ะอย่างเช่นภาพแรกกำลังทำอะไรเนี่ยทหารใช่ไหมกำลังทำอะไรยิงปืนอยู่ดังนั้นคำกริยาก็คือคำว่ายิง ปืนก็คือเป็นกรรมที่มารองรับคำว่ายิง ถ้าบอกว่าทหารยิง หนูเข้าใจไหมว่ายิงอะไรลูก มันไม่ได้ใช่ไหมมันต้องมีกรรมมารองรับก็คือยิงปืนนั่นเองอ่ะข้อนี้ไม่ยากนะคะ ต่อไปเปิดไปหน้า61อ่ะทีนี้หน้า61เนี่ยข้อ1เขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีหน้าคำกริยา คำไหนที่เป็นคำกริยาให้ลูกระบายสีไปเลย ลูกชอบสีอะไร สีเขียว สีฟ้า สีอะไรที่ลูกชอบก็หยิบมาเลยนะคะ สีเดียวนะ อย่างเช่นข้อ1ลูกอ่านคำว่าตะโกน ตะโกนเนี่ยเป็นคำกริยาไหม ถ้าลูกว่าใช่ ใช่นะ ตะโกนเนี่ยเป็นคำกริยา ลูกก็ระบายสีที่คำว่าตะโกนได้เลย เข้าใจไหมคะ บริจาค บริจาคเป็นคำกริยาไหม ถ้าเป็นก็ระบาย ถ้าไม่เป็นก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องระบาย จักรยาน จักรยานเป็นคำกริยาไหม ไม่รู้ ถ้าไม่ใช่คำกริยาเนี่ยมันจะเป็นคำอื่นที่ไม่ใช่คำกริยาไงคะ มันจะเป็นคำนาม เป็นคำนามหรือเปล่าจักรยาน ถ้าเป็นคำนามก็แปลว่าไม่ใช่คำกริยาถูกไหม ลูกก็ไม่ต้องระบายอย่างเงี้ย ทำไปนะคะ กี่ข้อ ทั้งหมดนี้ 9 ข้อเนาะ ก็ ต่อไปข้อ 2 ให้นักเรียนเลือกคำกริยาที่เป็นอกรรมกริยากับสกรรมกริยาเขียนลงในช่องว่าง ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาไม่ได้แบ่งมาว่าคำไหนเป็น อกรรมกริยาคำไหนเป็นสกรรมกริยาให้ลูกแยกเองเนาะ อันไหนเป็นอกรรม อันไหนเป็นสกรรม ลูกลองเอามันมาแต่งประโยค ถ้าอย่างเช่น อย่างเช่นคำว่า เขียน ฉันเขียน ลูกเข้าใจไหมว่า เอ๊ะ เขียนอะไรนะ แล้วมันเป็นสกรรมหรืออกรรมล่ะ ฉันเดิน เข้าใจหรือยังว่าฉันเดินก็ฉันเดินอยู่ไง เข้าใจหรือยัง ถ้าเข้าใจแล้วแปลว่ากริยาคำว่าเดินเนี่ยเป็นอกรรมใช่ไหมไม่ต้องมีกรรมเราก็เข้าใจแล้วนะคะทีนี้ลูกแยกเลยเนาะ แยกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอกรรมหรือสกรรมก็ใส่ในนี้ใส่ในช่องนี้เลยนะคะ ต่อไป ข้อ 3 ให้ลูกเนี่ย นำคำกริยาในประโยคแล้วบอกชนิดของคำกริยานั้นอันนี้อย่างเช่นตัวอย่างเขาบอกว่าพี่ทำการบ้าน คำกริยาลูกต้องดูว่าในประโยคนี้เนี่ยคำกริยาคือคำว่าอะไร คำกริยาคือคำว่า เรามาวิเคราะห์ พี่เป็นประธาน กริยาก็คือคำว่าทำนั่นเองใช่ไหมคะกริยาคือคำว่าทำทีนี้เขาถามว่า ไอ้คำว่าทำเนี่ยมันเป็นอกรรมกริยาหรือสกรรมกริยา เราต้องตอบด้วยข้างหลังนะว่าคำว่าทำเนี่ยเป็นอกรรมกริยาหรือสกรรมกริยาทีนี้เราดูตรงนี้ พี่ทำการบ้านเขาบอกถ้าเราพูดว่าพี่ทำเรารู้ไหมว่าพี่ทำอะไร ไม่รู้ใช่ไหมมันต้องมีกรรมมาตามหลังแปลว่าคำว่าทำคำกริยาคำว่าทำตรงนี้เนี่ยเป็นสกรรมกริยาคือจะต้องมีกรรมตามหลัง ต่อไปข้อ 1 คุณพ่ออ่านหนังสือพิมพ์ทุกเช้า คำว่าคุณพ่อเป็นประธาน อ่านใช่ไหมอ่านเป็นกริยา ถ้าเราบอกว่าคุณพ่ออ่านทุกเช้า ลูกรู้ไหมว่าคุณพ่ออ่านอะไรทุกเช้า ไม่รู้ใช่ไหม ดังนั้น หนังสือเนี่ยเป็นกรรม แปลว่าคำว่าอ่านตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรคะ เป็นสกรรมหรืออกรรม ไปคิดกันเอาเองนะที่ครูยกตัวอย่างแค่นี้นะคะ วันนี้ก็ขอให้ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดเนาะก็ไม่ต้องเครียดกันมากนะคะ ก็ได้แค่ไหนแค่นั้น ไม่เข้าใจตรงไหนคือจดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ จดไว้ข้างหลังสมุด ลูกไม่เข้าใจอะไรตรงไหนยังไง เดี๋ยวพอไว้เปิดเทอมเราได้เรียนต่อหน้ากันเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้นะคะ ก็วันนี้ก็ครูฟิตก็ลากันไปก่อนนะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย